You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Line Rangers Thailand นะฮะกันอีกแล้วนะครับผมจาก part ที่แล้ว <laughs> ก็ น่าสะบัดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ12 ทีนะครับเป็นการตบที่แบบไร้ประโยชน์และไร้ค่ามากๆเลยนะฮะเพราะว่าตัวเก่าทั้งนั้นนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 125 ใช่ปะวะ เมื่อกี้ 124 หรือเปล่าวะใช่ปะ โอเค125นะครับ125นะครับผมกันแล้วนะฮะเย่ นี่ต้องมีคำว่าเย่ด้วยนะครับเผื่อจะได้ตัวดีๆนะฮะ โอเคนะครับผม ID Line ของผมก็จะอยู่ด้านบนนี้เลย NEWADG 1นะครับก็คงไม่ต้องพูดซ้ำกันแล้วนะฮะว่า ให้ add เฟซหลักมาคุยนะครับไม่ต้องไปคุยใน LINE นะครับผมส่วน Facebook และแฟนเพจของผมก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากด add เพื่อนหรือกดติดตามก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับจากANGEL DEATHGAME นั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับแจกเกมฟรีทุกเดือนนะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปในเพจของเรานะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเกมฟรีต่างๆนานาได้เลยนะครับเดือนละ1เกมนะ แต่ถ้ามาถามเฮ้ยทำไมพี่ถึงแจกเดือนละเกมคือถ้าพูดตรงๆนะแบบเนื้อแท้นะครับไม่มีโกรธกันก็คือกูไม่มีตังค์นะฮะกูไม่มีตังค์ คนบ้าโบอะไรสปอนเซอร์ก็ไม่มีจะมาแจกเดือนหนึ่งละ 2-3 เกมนั่นบ้าไปแล้วนะฮะนั่นบ้าไปแล้ว นี่สปอนเซอร์ก็ไม่มีนะฮะใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์สามารถติดต่อกันมาได้ที่แฟนเพจนะครับผมที่ทิ้งไปด้านล่างเมื่อกี้เลยหรือจะดูได้ที่ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะฮะแล้วก็กดอ่านรายละเอียดต่างๆนานาเลยนะว่าจะมาเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ติดต่อเป็นสปอนเซอร์ได้ โอเคนะฮะกลับมาแล้วนะครับผม แค่กูประกาศหาสปอนเซอร์นี่ไฟถึงก็ดับนะครับ ชีวิตแม่งย่ำแย่นะฮะพอๆกับ Single Gateway
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ก็โอเคนะครับผมจะไม่ล้อเลียนผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับรัฐแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็โอเคนะครับผมตอนนี้ก็จะมี Ruby อยู่ทั้งหมด173 เม็ดนะครับก็ถ้าใครคงจะคิดเอ้ยทำไมพี่ไม่เก็บให้ไปถึง200คือบอกเลยว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจอยากจะให้มันทันกิจกรรมอันนี้มากกว่านะครับจะได้มีโอกาส3เท่านะที่จะได้ตัวใหม่นะครับผมก็หวังว่า ID หลักไม่ได้แล้ว ID สำรองจะได้แทนนะครับ และ ID สำรองนี้แม่งก็คงจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะเพราะว่า ID สำรองของผมมันเนี่ยมันบวกคู่กับเกมคุกกี้รันด้วยนะครับซึ่งตั้งขายรหัสไว้อยู่นะครับประมาณ 3,000 ขึ้นไปอะไรประมาณนั้นก็จะมี ID ของ LINE Rangers เนี่ย ควบคู่ไปด้วยนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะก็มาเข้าไปลุ้นกาชากันเลยดีกว่านะครับ นี่กูทำเสียงอะไรมากไปหรือเปล่า <laughs> ทำไมเจ็บคอแปลกๆวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยแม่งเจ็บจริงๆนะโคตรเจ็บคอเลยโอเคนะฮะก็จะมาเปิด Gacha Legend นะฮะก็จะมี6ดาวถึง8ดาวนั่นเองนะครับผมก็จะมาเปิดกันในแบบ40 Ruby นะครับก็เปิดได้ประมาณ4รอบนะฮะ414 428 432 4 4 16นะฮะนี่กูมาท่องสู่คุณให้ฟังกันทำไมเนี่ย <laughs> โอเค สูตร search กูไม่ใช้แม่งละนะก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยชูมือขึ้นฟ้านะครับผมชูมือขึ้นฟ้าสองข้างเลยนะครับชูมือขึ้นฟ้าเป็นตัว V นะครับแล้วก็ชูไว้อย่างนั้นแหละเพื่อส่งพลังมาให้ผม <laughs> นี่กูจะทำบอลเกนกิใช่ไหมเนี่ย อะไรครับทุกคนพร้อมไหมนะฮะส่งพลังมาให้ผมนะครับเพื่อจะได้8ดาวหรือตัวใหม่นั่นเองชูมือขึ้นฟ้านะครับผมสองข้างพร้อมกันนะฮะ แล้วบอลเกนกิลูกนี้จะใหญ่ที่สุดในโลก กูจะยิงถล่ม single gateway โอเคนี่ประเด็นนี้แม่งร้อนมากนะครับประเด็นนี้ร้อนแรงมากนะฮะแค่ F5 รัวๆก็ติดคุกได้นะครับ พอนะครับพอกูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับรัฐนะฮะโอเคโอเคนะครับผมก็มา40 Ruby กดไปนะฮะตกลงกดไปนะฮะ เล่นเกมดีกว่าอย่าไปยุ่งอะไรเลย <laughs> ตัวแรกนะครับตัวแรกมาสิส่งพลังนะส่งพลังมาบอลเกนกิลูกนี้ออกมาเป็นโอ้โห บอลเกนกิ เป็นไงล่ะ8ดาว แต่เป็นกบแดงแล้ว ตัว ID สำรองกูไม่มี8ดาว <laughs> กูมาทำไม กูส่งถ่ายโอนข้อมูลไปให้ ID หลักกูได้ไหมเนี่ย มาตัวแรกโผล่มาแล้วนะฮะโผล่เชิงมาแล้วนะฮะมาพร้อมกันกันอีกรอบหนึ่งนะครับชูมือขึ้นฟ้านะครับผมสองข้างเลยเป็นตัว V นะฮะส่งพลังมาให้ผมนะครับเพื่อจะได้ตัว8ดาวหรือตัวใหม่นั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ มาเลยมาเลยสงสัยจะเป็นเพราะ single gateway แน่เลยเนี่ยจริงๆจริงถ้าเราไม่ล้อเลียนนี้เราไม่ได้เลยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะก็มาตกลงมา โอเคมาจังหวะนี้ปล่อยปล่อยปล่อยไม่กดข้ามไม่กดข้ามมาบอลเกนกิบอลเกนกิเฮ้ย ปับ <laughs> ทำไมลูกนี้บอลเกนกิกูมันน้อยจังวะ ดีเจบาว6ดาวซะงั้น เฮ้ยตัวใหม่ยังไม่โผล่มาให้กูเห็นเลยไม่ใช่แม่งไปโผล่ไอดีคนอื่นที่กูกำลังจะเปิดต่อไปนะเว้ยอย่างนั้นแม่งโคตรเจ็บนะอย่างนั้นแม่งโคตรเจ็บบอกเลยนะฮะตัวต่อมา มา ชูมือขึ้นฟ้านะฮะชูมือขึ้นฟ้านะครับตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่นะครับผมลูกจังหวะนี้นะฮะบอลกินกีจังหวะนี้นะฮะมาแล้วนะฮะบอลกินกีขึ้นมาแล้วจังหวะนี้กูกดข้ามแม่งปรับ ทุกคนนะฮะทุกคนก็ยืนตรงนะฮะยืนขึ้นนะครับผมแล้วก็หลับตาก้มหน้านะครับเอามือกุมเป้า นะครับผมก็ ไว้อะไรนะฮะไว้อะไรให้กับบอลกินกีลูกนี้สักประมาณ3วินาที นะครับผมก็ เสียใจด้วยนะครับก็ซึ้งนะครับปลื้มปิติมากเลยนะฮะสำหรับบอลกินกีลูกนี้นะครับที่โผล่มาเป็นเจ้า ปากแดงจมูกเบี้ยวนะฮะตัวนี้นะครับผมก็ เสียใจกับญาติผู้ตายด้วยนะครับ ตัวแรกกูก็โผล่มาซะอย่างดีเลยนะกบแดง8ดาวแต่ตัวตลาดกูไม่มี8ดาว2ตัวต่อมานี่6ดาวล้วนนะครับแล้วตัวสุดท้ายมาตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเอาเปลี่ยนเป็นท่าพลังขึ้นเต่านะพลังขึ้นเต่านะครับผมทำมือพลังขึ้นเต่าไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วผู้ปกครองท่านจะมาเห็นท่านว่าทำบ้าทำบออะไรกันอยู่หน้าโทรศัพท์หรือหน้าคอมพิวเตอร์นะครับผม คงไม่มีใครบ้าทำตามกูหรอกมีแต่กูคนเดียวเนี่ย โอเคนี่ถ้ากูมีกล้องนี่กูเปิดให้เห็นแล้วเนี่ย เพียงแค่กูไม่มีนะครับถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนกล้อง แคมโปโอเวอร์โปโคโลโปอะไรมาก็สนับสนุนหรือทักแชทมาได้นะครับผม เฮ้ยช่วงนี้ต้องการสปอนเซอร์จริงๆนะเว้ยพูดจริงพูดจริงนะให้เห็นใจกันด้วยนะสปอนเซอร์นะครับผมเนี่ยกูพูดขอกันดื้อๆเลยนะฮะตกลงนะครับผมมาทำมือนะครับเอาสองมือมันไอ มันทำไงวะพลังขึ้นเต่าทำไงวะลืมละ จังหวะนี้พลังขึ้นเต่าเฮ้ยจุ๊บ กูไม่มีอารมณ์จะพูดแย่อะไรแล้วเนี่ย ตอนนี้หัวสมองกูบ้าบอคอแตกไปเลยเนี่ยบ้าบอคอแตกตั้งแต่ไอ้กบแดง8ดาวโผล่มา มึงดูไอดีกูมันมี8ดาวให้กูอัพไป ถ้ามันโผล่มาเป็นไอดีหลักเว้ยกูจะแบบเย่ดีใจอะไรประมาณนั้นแต่แบบไอดีสำรองเว้ยไอดีสำรอง โอ้โห โอ้โหกูกดขายทิ้งได้ไหม ประชดแม่งนะก็มาเช็ค Ranger กันดีกว่านะครับผมตัวแรกนะครับบาวพเนจร7ดาวมาอีกแล้วนะครับผมตัวต่อมานะครับผมล็อกเกอร์แซน6ดาวนะฮะตัวต่อไปนะฮะดีเจบาวนะครับ6ดาวและตัวสุดท้ายนะครับผมซุปเปอร์ลูนาด8ดาวนั่นเองนะฮะก็รวมกันเป็น3 1 3 3 2 6 3 3 9 9 9 10 11 9 9บวกเท่าไหร่วะ2 1 2 2 4 2 3 6 9 9บวก6 9บวก6เป็น6 9 9แล้ว10 10เป็น15 15ที15ทีเน้นๆโอ้โห part ที่แล้วกูตบไป12 part นี้กูมาอีก15แล้วเดี๋ยว ID คนอื่นอีก3 ID เอาวะกูว่าปากแตกอ่ะพูดจริงวันนี้ปากแตกนะครับปากแตกจริงพูดเลยนะครับผมก็15ทีนะก็น้องๆหนูอยู่อย่าไปทำตามนะครับผมไปฝึกมาจากวัดเส้าหลินนะฮะอย่างที่ part ที่124ได้พูดไปนะฮะอย่าให้ผมได้พูดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค1 2 3โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮียน้ำตาไหลเลยกู ตบไป12ทีนะฮะตอนนี้ไม่ต้องถามว่าเฮ้ยพี่ขาดอีก3ไม่ต้องทักนะฮะผมจำไว้อยู่นะครับว่าขาดอีก3ทีนะฮะ ก็มีหลายๆคนนะครับเขาได้คอมเมนต์ไว้นะครับผมใน part ที่120 121นะครับว่าสงสารพี่จังนะครับพี่อย่าตบหน้าเลยนะครับสงสารพี่นะครับเอาไฟแช็กมาจุดดีกว่านะครับผมแล้วก็บางคนก็แบบเอาน้ำมันมาราดตัวดีกว่านะครับแล้วก็จุดนะครับผมบางคนก็เอามีดมาบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะก็ มึงกะจะฆ่ากูเลยนะฮะ <laughs> ก็มึงกะจะฆ่ากูเลยนะครับ <laughs> การตบหน้านี้ก็เป็นการลงโทษนะฮะอะไรประมาณนึงนะครับผมก็ เต่งตึงนะครับก็ใครที่อยากหน้าตึงนะครับผมก็สามารถตบหน้าได้นะครับเป็นการนวดหน้าได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็เหลืออีก3ทีนะครับ1ครบ มา โอเคนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่ชมคลิปนี้จนจบนะฮะถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงตรงไหนและอีกอย่างหนึ่งผมเองก็ต้องกราบขออภัยสำหรับคำพูดวาจาคำไม่สุภาพและการกระทำที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับฟังดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโจ้โจ้นี่กูจะเป็นแรปเอกใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วกูจะเน้นเสียงทำไมนักหนานะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายนะฮะเอาเวลาไปเครียดกับ Single Gateway หรือรั
เราจะทำตามสัญญา
ดแน่นๆดีกว่านะครับก็เอาไปเวลาไปเครียดกับการรัดแน่นๆดีกว่านะครับที่เขากำลังจะแต่งตั้ง Single Gate the World นะครับ Single Gate the World นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะเราจะไม่พาดพิงอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมก็ เดี๋ยวเขาจับกูติดคุก5ปีไงแค่กด F5 แม่งก็ติดคุก5ปีแล้วอะ ใช่ใช่ใช่แค่ F5 ก็5ปีแล้วนะครับเราอย่าไปอะไรเลย <laughs> นี่กูไม่กลัวเลยใช่ไหมเนี่ยก็ประมาณนั้นนะฮะเก่งแต่ปากนะครับผมพอเขามากูก็ก้มกราบเขาเลยนะฮะ โอเคนะฮะน้องๆหนูอยู่จะไปทำตามนะก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับล้วนทุกอย่างเป็นการแสดงนะครับแต่การตบหน้านี่กูแสดงจริงจังชิบหายนะครับแทนที่กูจะตบมือหลอกผู้ชมก็ได้นะฮะแต่มาเรามีกฎของเราเนาะก็อย่าหลอกผู้ชมเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปจากแฟนเพจคุณจะได้รับสิทธิในการลุ้นเกมฟรีในแต่ละเดือนไปเลยทันทีนะครับถ้าคนดูเยอะคนไลค์เยอะคนแชร์เยอะหรือว่าผมได้รายได้จากยอดวิวเยอะนะครับผมเองก็จะเอาไปซื้อเกม GTA มาแจกพวกคุณกันเลยทีเดียวเชียวเจ้าเจ้านะ และดูกูจะคึกคืนนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะก็โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคบ๊ายบายหมาเห่าไล่กูแล้วเนี่ยโอเค